มีเครื่องดับเปิดไม่ติดเข้ามาซ่อมกับทางร้านอีกแล้วนะครับ โดยเครื่องนี้เป็นรุ่น iPhone 13 Pro Max โดยทางลูกค้าแจ้งว่าเครื่องดับเปิดไม่ติดหลังเสียบสายชาร์จแบต อาการแบบนี้เสียจากตรงส่วนไหนเราไปเช็คกันเลย ทำการเช็คการกินกระแสของตัวบอร์ด จะพบว่าตัวเมนบอร์ดกินกระแสก่อน on 0.4 แอมป์ แบบนี้เครื่องดับเปิดไม่ติดเกิดจากตัวเมนบอร์ดมีปัญหาแน่นอน ใช้เครื่องมือกล้องอินฟราเรดตรวจจับหาความร้อน เพื่อจะได้โฟกัสจุดเสียได้แคบลง โดยเครื่องนี้เสียในส่วนของ IC ชาร์จ ทำการยก IC ชาร์จเม็ดเดิมออก แล้วทำการเปลี่ยน IC ชาร์จเม็ดใหม่ของทางร้านที่เตรียมไว้ เป่าด้วยลมร้อนในอุณหภูมิที่เหมาะสม กลับลงในตำแหน่งเดิม และทำการสร้างขาตะกั่วบนตัวเมนบอร์ดล่าง เพื่อเป็นตัวเชื่อมต่อให้ตัวบอร์ดบนและบอร์ดล่างติดกัน โดยเครื่องนี้ทางร้านตรวจเช็คพบว่าตัวแพชาร์จเสียด้วยนะครับ เปลี่ยนแพชาร์จอันใหม่ด้วย ระบบชาร์จเสียทั้งระบบแบบนี้ น่าจะเกิดจากสายชาร์จและอะแดปเตอร์ที่ไม่ได้คุณภาพ ประกอบเครื่องกลับให้เรียบร้อยเหมือนเดิม เช็ดทำความสะอาดภายในประกบจอลง ซ่อมเมนบอร์ดเดิมพร้อมเปลี่ยนแพชาร์จใหม่ให้เสร็จเรียบร้อยแล้ว เครื่องเปิดติดใช้งานได้ปกติชาร์จแบตเตอรี่เข้า สนใจซ่อมติดต่อร้าน iDo Mobile Service ได้เลยนะครับ